ไม่ไปไหนสักที
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้
สวัสดีครับ
SSC Let's Talk มาถ่าย กินข้าวกับเพื่อน
ครับ
เอา
หัวข้อเราอะไรดีครับเล็กนี้
ไม่มีหัวข้อฮะแล้วก็คุยไปสัพเพเหระ
อ่า
นี่
เมนูไหนอร่อยครับอะไรเงี้ย
ไปฮะไปครับ
น้องตั้มฮะน้องตั้ม TikToker คนดัง
ดูยูทูบเบอร์พี่พี่เล็กเนี่ย อันดับหนึ่ง อันดับสองน้องพัดอันดับสามพี่ปอน
โอ้โห โอ้โห
เดี๋ยวไปไป cap ให้ดูเลย
เฮ้ยแต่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 ตอนนี้ช่องพี่เล็กคนคนฟอลขึ้นมาเยอะนะ
คน follow เยอะ
เออ
แต่คนดูจริงน้อย
เออ ก็ไม่น้อยก็ก็ไม่น้อย
ตลกไหม
ไม่น้อย
ก็ไม่น้อยนะ ก็เป็นพันอยู่นะ
อืม ก็หลายพันก็เยอะนะพี่ผมว่า YouTube มันคือโอ
อืมใช่ YouTube
วันนี้เราอยู่ร้านอะไรอ่ะตั้มแนะนำหน่อยดิ
เคแล้วนะ
อ่านอ่านว่าอะไรนะ
อามาอิโร by อิซาโอค่ะ
อ่า
ต้องออกเสียง
จริงมันมีร้าน
เสียงในฟิล์ม
ร้านมันดังที่เอ่ออโศก
สุขุมวิทสามสิบเอ็ด
แล้วเขาเพิ่งมาเปิดตรงตรงนี้ตรงพระรามสามเปลี่ยนชื่อ
อืม นี่ก็นภัสนะครับ
ครับผม
ภรรยาคุณนภัส
ค่ะ
วันนี้เราเป็นแก๊งพระรามสามก็เลยมากินข้าวกันตรงนี้นะครับ
ตอนแรกแกนัดผมผมก็นึกไม่ออกว่าอยู่ที่ไหนกันแน่ ปรากฏจากร้านผมมาขับรถมาสามนาที
ใช่
ใกล้
จริงๆจริงๆพี่เดินมาได้นะมาสิบนาทีถึง
ก็ผม
ตอนแรกผมถามเขาไง ว่าผมเดินมาดีไหม
เดินได้นะจริงๆแล้วอะ
เขาบอกที่จอดรถเพียบเลยว่าอ๋อที่จอดรถเพียบงั้นผมขับรถมา
ขับรถมาเถอะครับคุณ หนักขนาดนี้
ใช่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 ตอนนี้พี่เล็กจะมาป้ายยานาฬิกาเรือนใหม่นะครับ
อืม
พี่เล็กเพิ่งจะไป
เฮ้ยผมผมเพิ่งออกคลิปไปเมื่อกี้
เอาเหรอ ของวันนี้เหรอ
ผมเพิ่งถ่ายไปเมื่อกี้
อ๋อ ผมก็ว่า
อืม
ยังไม่ได้ออก
แล้วแสดงว่าคลิปนี้จะออนหลังนาฬิกาเรือนนี้นะครับ
ไม่แน่ ใครออกก่อนใครไม่รู้เพราะไม่รู้ไม่รู้คลิปอะไรจะหมดก่อน Let's talk หรือ What talk ก็สาเหตุที่มาที่นี่เพราะว่าคุยกับตั้มว่าอยากจะ
กินปีใหม่หน่อย
เออกินปีใหม่สังสรรค์กันหน่อย
ตรุษจีน อืม
ให้เขาแนะนำร้านอะไรดี เขาบอกตรงนี้ผมโอ๊ยอะไรมันใกล้ขนาดนี้ ผมยังไม่รู้จักเลย ก็เลยมาลองกันสักหน่อย
แถวนี้ร้านเยอะฮะ
พี่ตั้มก็เลยให้อั่งเปาทุกคนด้วยนะครับ
เออแปลก
เย้
ผมยังไม่เคยได้น้ำอ่องเปาจากน้องรู้สึก guilty มากๆ แล้ววันนี้ขอพี่เลี้ยงนะ
รักรักน้อง รักน้อง รักพี่ครับ
ครับพี่
รักพี่รักน้องขอบคุณครับ
เฮ้ยแต่ว่าประเพณีมันไม่มี
เอาเหรอ
ประเพณีมันไม่มี
ต้องเป็นแบบผู้ใหญ่ให้เด็กใช่ไหมคะ
มีแต่ผู้ใหญ่ให้เด็ก แล้วผมไม่ให้คุณด้วย
ไม่เป็นไรแหมเป็นเป็นเด็กกตัญญูไง
โอ้
โอ้โห
นี่เคมเลย
ไม่ต้องถึงขนาดนั้น
รู้สึกผิดเลยนะครับ
เป็นเด็กกตัญญู
ขนาดนั้น
รู้สึกผิดเลยกินกินกินแซลมอนไม่ลงเลย
กินติดคอกันหมด
อ่าบ้านผมจีนมากไม่ใช่คือบ้านผมอะจีนมาก สมมติว่าถ้ากินข้าวกับผู้ใหญ่ในช่วงตรุษจีนเนี่ยตอนนี้คุณพ่อก็จะสอนว่า เอ่อถ้าเราทำงานแล้วอ่ะก็ต้องให้
ให้
อันนี้ที่บ้าน
นั่นมัน
ผู้ใหญ่
เกาะนะ
นั่นมันผู้ใหญ่ที่เป็นญาติ
อ่าใช่ผมก็นับพี่นับนับพี่สองคนเป็นคนคนวงในไงเออ
แหม กราบ
ก็นับนับเป็นญาติแล้ว
เออ
เพราะงั้นอ่ามิวซ่ง museum ก็ถ้าเกิดเบื่อแล้วก็ส่งมาทางนี้ใช่ไหมพี่ตั้ม
อ่างั้นเดี๋ยวก็ประกาศประกาศในช่องนี้นะฮะ พี่เล็กเนี่ยขาย museum โอเมก้า
ไปล่า พูดไปเรื่อย
ถ้าใครอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างก็เข้าไปดูช่องช่อง search ว่า Omega Museum ก็น่าจะขึ้นนะไทยแลนด์
ขึ้นไหม
น่าจะขึ้นนะ
ไม่น่าขึ้น
อืมเขาขายทั้ง museum เลย แต่ตอนนี้ของอ่ะ
ร้อยล้าน
เริ่ม หดไม่มี
ไม่มีโอเมก้าไม่ได้ขายเลย
เอาเหรอ
ไม่เคย
อ๋อโอเคโอเค
โอเมก้ายังครบอยู่
โอเค
วันจันทร์ยังนัดจะไปรับสายโอเมก้าอยู่เลย
ราคาเบาๆฮะร้อยล้าน <laughs> ราคาเบาๆฮะร้อยล้าน
นี่คือราคาเขาเรียกว่าขายแบบไม่อยากขาย
คือคือความขลังมันคือไอ้นี่อะไรนะ พวกของที่มันอยู่ในร้านที่แบบ คนคนปกติเขาไม่ได้กันอ่ะ
อยู่ในบูติกของที่อยู่ในบูติก
เอออยู่ในบูติกอ่ะเออ
ประเด็นคือ
บูติกมายืมนะ
จะซื้อเนี่ยต้องหาที่วางก่อนนะ
อืม
เพราะผมให้หมดเลยนะเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์เอาไปหมดเลย
โอ้โห
อ่ะสรุปขายจริง
ขายได้ฮะ
ขายจริงขายจริงพี่เล็กพูดจริง
ขายจริง ถ้าราคานี้ให้มา ขายอยู่แล้ว
เออ เออ
แหมใครไม่ขาย
โอ้เรียกว่าดีกว่าการขายบ้านอีกนะครับเนี่ย
เนี่ยดีกว่าฮะดีกว่า
ดีกว่าขายบ้านอีกนะ
มาเลยฮะ ใครสู้แหม
อืม
ก็ว่าราคาแบบไม่อยากขาย
แล้วมันมีอะไรที่แบบหายากๆอีกพี่เล็กไอ้ใน
จริงๆ ในนั้นของที่หายากมากกว่าคือของพวกปฏิทิน พวกอ c เซสซอรี่สิ่งพิมพ์ต่างๆ
พี่เก็บพี่เล็กเก็บตั้งแต่ปีไหนอะแบบพวก
97ไง
พี่ตั้มก็มีปฏิทินเยอะนะแบบลีโออะไรเงี้ยเต็มบ้าน
อืม <laughs> บาบอ ไปบ้านกูนี่มึงเห็นเหรอ
สมัย สมัยสมัยนี้ปฏิทินเขาเรียกลีโอกันนะ สมัยก่อนเขาต้องแม่โขง
อืม
โอ้ยไม่ทันอ่ะ
ไม่ทันนะ
นี่
แหมแย่เว้ย มาคนละเจนนี่แย่
เออ นี่ เดี๋ยวนะ นี่สามเท่าไหร่นะ
เนี่ยสามสิบสี่สิบห้าสิบ
เฮ้ย กูยังไม่สี่สิบเหลืออีกสองปี
ยังดีว่ากูยังไม่หกสิบ <laughs> ไม่น่าจะข้ามอีก ข้ามอีกเจนหนึ่ง
อีกสองปี อีกสองปีนี่ได้นะ นี่สามสิบสี่สิบพี่พี่เล็กปีนี้เท่าไหร่นะฮะ
อีกสองปีก็ยังห้าสิบอยู่
นี่
ได้อยู่
โอเค โอเค
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
ยังได้อยู่
เรียกห้าสิบเจ็ดนี่ใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องบอกสื่อ
เอาละ
พี่เล็กยังดูแข็งแรงอยู่เลยนะ
นี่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 โอตาเตะ น่ากินมาก
อืม
เราพี่เล็กจะไปซื้อสายอะไรอ่ะสามแปดหกหนึ่งเหรอสายนาฬิกา
ดูใสๆ สามสองหนึ่งแพลตินัม
ซื้อสามสองหนึ่งหรือซื้อสาย
ถึง ซื้อสายครับ
อ้าว
เพราะว่านาฬิกา 321 เราได้มานานแล้ว
อาจจะตัวใหม่ที่มันออกเป็น
เขาเป็น 321แพลตินัม
ใช่
แต่เราซื้อหัวเขานานแล้ว เขาเพิ่งออกแบบทั้งสายมาด้วยกัน
อ๋อ
แล้วเราก็เลยซื้อสายตาม
อ๋อแค่สายก็แพงตาย
ก็แค่สายถึงขนาดต้องนัดรับกันเลย
กี่แสนพี่สายสาย
อืม
อย่าพูดขอไม่พูดออกสื่อ
สายกี่
จริงเหรอ สายสายนี้แพงขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวที่บ้านฟังมาผมจะหัวแยก
ไม่ใช่ไม่ใช่สายสาย โอเมก้าสามสองหนึ่งไง
อ๋อ
เอาเป็นว่าราคาป้ายตัวนี้มันสาม
แมทแมท material อะไร
สามล้านห้า
อืม
ก็สายก็สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
อืม
ว้าว
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ป่ะเกินเหรอ
คุณเข้าใจผิดไปเยอะเลย
อันนี้สาย material อะไรนะ
แพลตินัม
แพลตินัม
โอ้ย เป็นล้าน สายเป็นล้าน
ล้าน โอ้ยผมกินข้าวต่อเดี๋ยวา
สายเอสายสาย AP นั้นก็เป็นล้านนะเออ
สิบเปอร์เซ็นต์
ไม่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าถ้าเกิด
โอ้โห
ผม
material ต้องดู material เออ
ผมไม่เคยมีแพลตินัมไงยังบุญไม่ถึง
อืม ขยันขนาดนี้เดี๋ยวแป๊บเดียวก็ถึงแล้วครับน้องทำงานทุกวัน
โอ้โห
เมื่อวานเขาเมาเขาบอกให้เธอออกมาช่วยเขาทำงาน
ทำงาน
อืม
รอกันนะ
จริงเหรอสายเป็นล้านเลยเหรอเนี่ย
เห็นไปช่วยไปรีวิวบ้านแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะเริ่มเริ่มเข้าวงการพัดพาเข้าวงการค่ะ
อืมอืมดี
ดีนะดี
อ้าว
ขยันสุด
แล้วสามสองหนึ่งพี่เล็กได้ได้ตัวแพลตินัมมานานแล้วครับ
สี่ห้าปีอะ
อ๋อเหรอ
ตอนนั้นก็คือ คุยกันว่าตัวเนี้ย มันคือตัวที่ผมอยากจะเก็บเป็นตัวสุดท้ายสำหรับ Speedmaster นะ
ๆใครจะเชื่อ
เพราะว่าหนึ่งคือแพลตินัมสองคือหน้าอุกกาบาตสามคือเครื่องสามสองหนึ่งแล้วพอตอนนี้ถ้ามันมีสายแพลตินัมใส่เข้าไปอีก
แล้ว
แล้วสายแพลตินัมมันเป็นแบบรุ่นโบราณอะโอ้มันก็กลายเป็น perfect ไปเลย
อ๋อไอ้รุ่นใหม่ที่เล็กรับมาแล้วเหรอฮะไอ้ที่มันเป็นหินอุกกาบาต
ไม่ใช่ตัวนั้น ตัวนั้นมันตัวเหล็ก
อ๋อนั่นตัวเหล็กอ๋อแพลตินัมอันอันที่ผมเคยเห็นป่ะ
นะ
อ่า
มันก็กลายเป็นว่าก็ค่อนข้างโอเคนะค่อนข้างโอเค
คือ
มันน่าจะหนักมากเลยนะ
นิดหน่อย
ตอนที่จะสั่งสายไปลองทั้งตัวแล้วไม่เท่าไหร่อะแล้วที่สำคัญคือเราเราตัดข้อออกอีกเยอะด้วย
อืม
ก็ยิ่งไม่ไม่เท่าไหร่ใหญ่
อืม
แปลว่ามันสายมันโกรง แล้วมาขายราคานี้
อืม
กินอะไร
อืม
ตีตายตีตาย
เจ้าพ่อโอเมก้า
โอ้โหสาย
อาหารเป็นไงบ้างครับบัส
ดีครับแต่เห็นราคาสายแล้วกินไม่ค่อยลงเลยครับ
เกี่ยวอะไรวะ ไม่เกี่ยวกับอาหาร
อร่อยครับ
ก็
อร่อย
อ๋อจะมากินไหม
ร้านอยู่แถวแถวสาธุประดิษฐ์ฮะ
เออ
ก็เพื่อนๆก็แวะมานะฮะ อันนี้ก็เป็นประเทศละ
กินข้าวเสร็จปุ๊บก็ไปร้านพี่เล็กต่อ
อืมใช่
กินข้าวร้านนี้เสร็จก็
ก็มากินกาแฟร้านพี่เล็กต่อ
ขับไป อีกสองนาทีถึงร้านพี่เล็ก
อืม
Blue Coffee นะฮะ
ดีมาก
แต่สาขานี้ดีนะคะคนไม่ค่อยเยอะ
เดี๋ยววันหลังผมจะมาเซ็นสัญญา
ใช่
คนไม่มีเลย
แล้วไปกินกาแฟ
แต่ว่าสาขา
ส่งโปรโมชั่นต่อ
ที่ผมต่อ
สุขุมวิทก็คือแบบ
ระเบิด
ใช่ต้องต่อคิวรอคิวนานอะไรเงี้ย
อืมสาขานั้นแบบตอนนั้นไปอะไรนะแบบไปเดทกับสาวต้องไปสาขานั้น
สาว
ไม่เด็กกับ
เอ๊ะเอ๊ะ
คนไหน
สาว
เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ยแบบวัยรุ่นแล้ว
เอ๊ะ
ร้านมันเก่ามากแบบอยู่มานาน
เอาจริงเหรอฮะ
มันเป็นสิบสิบปีแล้วอะ
มาก
เหรอฮะ
ค่ะพี่เล็กใช่
สิบกว่าๆเลยอะเกือบยี่สิบแล้ว
ใช่
แล้วแล้วอาหารอะไรเขาดังอะ
ก็เป็นแบบพวกโรสต่างๆค่ะ
สมัยป๊อปป๊อปเลย
ทำไมผมไม่รู้จักอะถ้าเขาดัง ผมนี่แฟนอาหารญี่ปุ่นเลยนะ
รอ
ไม่ทราบเลยพี่
ปกตินี่กินแต่อาหารญี่ปุ่น
เวลาพี่เล็กไปเดทกับสาวพี่เล็กก็ต้องถามว่าเฮ้ยตอนเนี้ยเธออยากไปไปไหน
ไอ้คำว่าเดทกับสาวนี่มันรู้สึก
ปกติพี่กินอ่ะพี่พี่เล็กไปกินข้าวกับสาวไปกินไปกินนี่ยังไงฮะ
ครั้งหลังสุดที่เดทกับสาวนี่เดทที่กวางตุ้งฮะ
โอ้โห
กวางเจา
ไม่เอาดิเอาเอาตอนวัยรุ่นวัยรุ่น
โอ้โห
วัยรุ่นวัยรุ่นย้อนวัยหน่อย
ย้อนไปสมัยนั้นเลยเหรอ
เออ เออย้อนวัยหน่อย
ร้านอะไรวะ สมัยก่อนไม่ก็มีตังค์กินฟู้ดเซ็นเตอร์เป็นหลัก
เที่ยวที่ไหนอ่ะ เฮ้ยจริงเหรอ
จริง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 
อืมสมัยแบบมหาลัยเหรอคะตอนนั้น
สมัยนั้นมันไม่มีที่ hang out ป่ะ
สมัยก่อนไม่ก็มีร้านอาหารญี่ปุ่นแบบเป็นจริงเป็นจังก็มีแต่ฟูจิ
อ่า
อ่า
ฟูจิก็หลังๆแล้วนะ ฟูจิก็
เออเออ
ไม่ไม่ฟูจิมีแล้ว เซนยังไม่มีเลย
อืม
อันนี้คือย้อนไปเมื่อสัก
หกหกสิบปีที่แล้ว
สามสิบ สาม
ยังไม่ถึงหกสิบเลย
สามสิบกว่าปีที่แล้วจริงๆก็ก็ก็ใช่นะประมาณฟูจิ เออ
ฟูจิเปิดแล้วฟูจิตั้งแต่ผมอยู่
ปี
a b a c เขาก็เปิดแล้ว
ร้านร้าน food center ไอร้านอาหารญี่ปุ่นชื่ออะไรนะผมจำได้สมัยก่อนมันดังๆอ่ะ
อะไร
ตอนนี้ยังมีอยู่ไหมคะ
ชื่อ ที่มันอืมจำชื่อไม่ได้ว่ะไม่ไม่ไม่มีอยู่นะร้านอาหารญี่ปุ่นที่แบบเวลาเราไป food center แล้วเราก็จะแบบมันจะมี
อ๋อสกายลาร์
เอ อนี่นี่
ร้านอะไรนะ
สกายลาร์ที่มันเป็น
เออเออ
ที่มันเป็นรูปนกอ่ะที่มันจะอยู่ใน
เออ
food court อะไรอย่างเงี้ย
เป็นอันนั้นเป็นแฟรนไชส์นะ
ไม่เคยกินเลย
แล้วแล้วคนไทยมันก็
ไม่รู้จักเหมือนกัน
ไกลละ
มาทำทำเองแล้วตอนนี้มันขยายเองที่ญี่ปุ่นเจ๊งไปแล้วนะแต่ที่ไทยเนี่ย
เมืองไทยยังอยู่อยู่
ยังอยู่
แต่ว่าน้อยมากแล้วค่ะมีน้อย
เออ
จริงเหรอ
มากๆใช่
สกายลาร์คสมัยก่อนยอมรับว่าเห็นเยอะ แต่ว่าไม่ใช่สมัยผม
เออเออ สมัย
ไม่ใช่สมัยผม
ผมไม่รู้แล้วว่าพี่ไปไหน
สมัยผมวัยรุ่นคือไดโนมอนกำลัง
โอ้โห
อ่ะไดโดมอนไดโดมอน
กำลัง
ตอนนี้ไม่มีแล้วไดโนมอน
เป็นบุฟเฟ่ตัวแรกที่แบบโคตรฮิต
เจ๊งไปแล้วนะ
เจ๊งไปแล้ว
ใช่ไดโนมอนไม่มีแล้วอะ
ร้อยเก้าเก้ากินได้ทั้งวัน
สมัยก่อน 99 บาท
โอ้ยถูกมาก
109 บาท 119 บาท
อืม
แล้วสมัยก่อนตอนสมัยวัยรุ่นนี่แบบกินจุมาก
อืม
คุ้มเลยอะพี่
อืม แล้วสมัยก่อนก็มี
เขาเลยเจ๊งอ่ะเอาจริงๆตอน
ไม่แต่หลังๆก็ไม่อร่อย
มีบุฟเฟ่ของพิซซ่าฮัทเคยกินไหมบุฟเฟ่พิซซ่าฮัท
อืมเฮ้ย
อะพี่
บุฟเฟ่พิซซ่าฮัทเหรอไม่เคยกินอ่ะบุฟเฟ่พิซซ่าฮัทเคยกินปะ
โอ้เคยเคยขอบคุณครับ
กินกับเพื่อนว่าถ้าใครชนะ กินฟรีแล้วจะได้แถมพิซซ่าอีกหนึ่ง
โอ
หนึ่ง
ร้อโอ้โห
โอ้
ดีจัง
หนึ่งพิซซ่าถาดใหญ่หนึ่งหนึ่งอันจะกินได้มีแปดชิ้น
ตอนนี้ไม่มีแล้วอะ
พวกคุณกินได้กี่ชิ้น
แต่ผมไม่ได้กินหมดไงผมผมกินแต่หน้าเลยตอนนั้นเป็นเด็กเลว
ไม่ไม่กินแป้ง
เป็นเด็กแบบอืมเด็กชั่ว
เด็กชั่ว
ร้านเขาก็เลยแบบเปลี่ยนกฎไงต้องกินให้หมด
ต้องกินหมด
กินกินเหลือโดนปรับอีกนะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
เป็นอย่างนั้นแหละ
แต่สมัยนั้นแบบกินสนุกมากกินไม่รู้จักอ้วน
ก็ ใช่สมัยก่อนนี่กินแล้วไม่อ้วนนะ
อืม
เดี๋ยวนี้
หายใจก็อ้วนแล้ว
ปีมกเอยเดือนมกรานี่ งานเยอะมาก โอ้โห กินกันกระจุยกระจายขึ้นมาสามกิโลเชื่อไหม
โอ้โห
อืม
ไปวิ่งพี่เล็กไปวิ่ง ไม่ไหลเอาไปวิ่ง นี่พี่เล็กไม่ยอมออกกำลังกายสักทีเลย
ไปเล่นปีซีดิพี่
เวลาล่ะครับ
สาวๆเยอะนะ
ก็ ลดลดเวลาถ่ายคลิปนิดนึง ไปไปไปวิ่ง
อืม ไปเล่นโยคะกับน้องก็ได้เนี่ย
พิลาทิส
เออไปเล่นทีอืมยืดยืดหน่อย
ชวนแล้วไม่ไป บอก เวลาไม่ตรงกัน
ไม่
แอบไปเล่น
ก็บอกว่า
ต้องตรง
ดึกๆเงี้ย
ก็เลยบอกพี่เล็กว่าเนี่ยพี่ก็จ้างเทรนเนอร์มาเล่นที่บ้าน
บ้านอยู่ใกล้ใกล้กันเนาะ
เออ
บอกให้พี่เล็กจ้างเทรนเนอร์เล่นที่บ้าน
ใช่ใช่พ่อผมก็จ้างเทรนเนอร์มาบ้าน
เทรนเนอร์พี่ตั้มเขาใส่แบบ
ผู้ชาย
ผู้ชาย
ใส่แบบนี้เลยเหรอผู้ชาย
ใส่ crop มา
ให้กราฟิกขึ้นขึ้นภาพเป็นผู้ชายแล้วก็ใส่บราน่ากลัวมาก
คือถ้าแบบใส่อย่างนี้แล้วเป็นผู้ชายนี่น่ากลัวกว่าน่ากลัวมาก
ตลก
เห็นภาพเลย
อืมอืมอร่อยอืม
เอาเป็นว่าเราประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเพื่อนๆดูเยอะแล้วจะหิวตาม ก็เป็นว่าวันนี้เรามาเพื่อนๆมากินข้าวกันนะ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ ไม่ชอบก็ด่าได้
อุ้ย
แต่อย่าแรงนะ
ด่าพระนะฮะ
นี่ไม่ใช่อะไร
แต่ผมชอบมากเมื่อกี้ก่อนเปิดคลิปเล็กบอกว่าผมถามทำไมพี่เล็กมาถ่ายวันนี้พี่เล็กบอกว่า เดี๋ยวคลิปไม่พอ
เอาซะงั้นมาเผากันตรงนี้เลย
สต็อกหมดเหรอ สต็อกหมดเหรอ
สต็อกหน่อยสต็อกหน่อย
อืม
โอเคฮะไว้ตัวเย็นตามตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ